นั้นค่ะวันนี้ก็เป็นรายการปุจฉาวิสัชนานะคะโดยมีคุณมนัส ตั้งสุขะเป็นพิธีกรดำเนินรายการท่านสามารถที่จะรับชมแล้วก็รับฟังได้นะคะทาง ที เอ็น เอ็น สอง วันเสาร์ แปดนาฬิกานะคะ แปดโมงครึ่ง ถึง เก้าโมงครึ่งนะคะช่อง ที เอ็น เอ็น สอง นี่เป็นของ True Vision นะคะ True Vision ที เอ็น เอ็น สอง นะคะวันเสาร์ตอน แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะส่วน True Vision ที เอ็น เอ็น สอง ค่ะทุกวันเสาร์แล้วก็วัน วันศุกร์นะคะที่มีพิธีกรผู้มากความสามารถดำเนินรายการปุจฉาวิสัชนาค่ะ
ลูกชายฝากถามว่าพระเมื่อไหร่จะเสร็จ เมื่อวานผ่านหน้าวัดบอกว่าพระองค์นี้เมื่อไหร่จะเสร็จ จ้าลูกชายถามบอกว่าพระบอกว่าปู่สร้างพระองค์นี้นานแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จผมก็จะตอบเดี๋ยวผมว่าเจอปู่เลยไปถามปู่เอง
ตอนนี้องค์หลวงปู่กำลังเข้าสู่ศาลาปฏิบัติธรรม ขอเชิญทุกท่านได้ฟังเพลงเพื่อแสดงความนอบน้อมต่อองค์หลวงปู่ค่ะ
เขียนไปเลยเดี๋ยวส่งให้เข้าไปเดี๋ยว
หลาน ถามมันเอง สมัยเจ็ดสองสามนะจำได้กัน โรงวิ่งลงโรงงานน้ำดื่มเทศบาล นะ ลูกหลานมาก็เอาไปคนละห้าสิบโลโลรถว่ากันไป
ขอเรียนเชิญญาติธรรมที่รักทุกท่านกราบนมัสการขอองค์หลวงปู่พุทธะอิสระค่ะกราบ กราบ กราบ
รายการอะไร บูชาวิสัชนา นอนนอนต่อเถอะ ปกตินักมวยเขาชกนี่เขายังมีระฆังปั้ม
ท่านก็ชกเลยครับ
นี่
หรือว่าจะ
มีระดับแชมเปี้ยนแล้วมันชกแล้วไม่ขาด
เปิด
อ่ะเอาต่อ สู้ตายขาด กี่โมงแล้ว
บ่ายโมงยี่สิบห้ายี่สิบหก
ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของทุกท่านที่ ได้น้อมนำเอาผ้ากฐินมาพร้อมกับปัจจัยราบ และก็บริวารทั้งหลายมาถวายแก่อาวาสวัดอ้อมน้อย รวมทั้ง อาวาสวัดเขาน้ำตกซึ่งจะไปทอดกันที่อำเภอบันนังสตาในวัน วันที่ ยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้ ปัจจัยทั้งหลายที่พวกท่านนำมาถวายหลวงปู่จะบริหารจัดการให้ ให้เป็นประโยชน์สูงสุดประหยัดสุดให้ สมบูรณ์ที่สุดในการที่จะ ทำ กิจกรรมสาธารณสงเคราะห์สาธารณกุศล แล้วก็บำเพ็ญประโยชน์ก่อสร้างถาวรวัตถุของพระพุทธศาสนาสืบไป บุญทั้งหลายที่พวกท่านได้บำเพ็ญมาทั้งหมด และหลวงปู่ได้สั่งสมอบรมมาตั้งแต่อดีตปัจจุบันและจะมีต่อไปในอนาคตขอพวกท่านจงมีส่วนในบุญนั้นๆจงสำเร็จประโยชน์สมปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญ ก็ได้ตังค์เท่าไหร่เมื่อกี้ประกาศแวบๆ
เมื่อสักครู่ สิบเอ็ดล้านเก้าหมื่นหนึ่งพันกว่าบาท ยังไม่สุทธินะครับท่านครับ เติมได้ครับ
เอาละเศรษฐกิจอย่างนี้นะ เมื่อกี้เขา พูดถึงตอนเช้าพูดถึงเรื่อง สัมมาทิฏฐิ คนที่มีปัญญามีสัมมาทิฏฐิเขามีทรัพย์เอาไว้ให้บริหาร คนไม่มีปัญญาเป็นมิจฉาทิฏฐิ มีทรัพย์เอาไว้เพื่อให้เราเป็นภาระเป็นกังวล ไม่ใช่มีเอาไว้บริหารมีเอาไว้ปกปักรักษา เมื่อมีทรัพย์เอาไว้สำหรับที่จะเราต้องมานั่งปกปักรักษาและเป็นภาระเป็นกังวลถือว่าเป็นความโง่เขลา เป็นมิจฉาทิฏฐิ คนฉลาดมีปัญญาก็จะรู้จักบริหารทรัพย์ให้ได้กำไร กำไรทั้งสองโลกกำไรโลกนี้และกำไรในโลกหน้าไม่ใช่กำไรเฉพาะตัวเลขมันก็กำไรบุญกำไรคุณงามความดีกำไร มิตร กำไรประโยชน์ ทำลายสิ่งที่ปราศจากโทษ ไอ้คนโง่เขลามีทรัพย์ไว้ก็เอาไว้นั่งห่วงหวง เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ห่วงอะไรอาวรณ์ กลัวทรัพย์จะหมดกลัวทรัพย์จะหดกลัวทรัพย์จะหาย กลัวเราจะต้องตายไม่มีทรัพย์ติดตัวที่จริงแล้วมันตายแล้วมันไม่มีสิทธิ์มีทรัพย์ติดตัวได้ แล้วสุดท้ายเราก็ไม่ได้อะไรไป เรียกว่ามีทรัพย์แล้วไม่รู้จักบริหารเรียกว่ามีทรัพย์มานั่งห่วงไม่ได้บริหาร มีทรัพย์เขาไม่ได้มีเอาไว้ให้ห่วงแต่เขามีเอาไว้ให้บริหารแล้วทุกอย่างรอบตัวเราเป็นทรัพย์ได้ไหม ก็เป็นได้ ทุกเรื่องรอบๆตัวเราเนี่ยเป็นทรัพย์ได้ ส่วนเราจะจะมองมันเห็นหรือไม่และใช้มันถูกต้องสมบูรณ์หรือไม่อย่างไรมันขึ้นอยู่กับสติปัญญา งั้นก็ฝากพวกท่านเอาไว้ว่า อย่าอย่าเป็นผู้ที่มีทรัพย์เอาไว้ทำทำเรื่องห่วง เขามีทรัพย์เอาไว้สำหรับผู้ที่จะบริหารคนที่บริหารทรัพย์เป็นเนี่ยมันจะรวยเราก็รวยเลยรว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 ย รวยมโหฬาร จะรวยสุดจะรวยโคตรจะรวย ไอ้คนที่บริหารมีทรัพย์ไว้เอาไว้ห่วงเนี่ยมันจะจนจนจนโคตรจะจนจนจนเลย
ไม่สาธุนะ
วันนี้ฉันยังรีดไถตำรวจได้
ได้เยอะไหม
ได้ร้อยหนึ่ง เห็นตำรวจมันมานั่ง รอรับพระฉันเลยไถเงิน ก็ ให้ทุกท่าน วันที่เท่าไหร่นะวันที่เก้าเหรอ
หมายถึงไปไหนครับ ศิริราช
ไม่ลานลานพระบรมรูปอ่ะ
อ๋อ ท่านจะเอาม็อบไหนล่ะ มันมีเยอะครับถ้าก่อนหน้าวันที่เก้าเนี่ยวันที่เจ็ดครับมีม็อบกำนันผู้ใหญ่บ้าน หมื่นกว่าคน
เหรอเอางั้นไม่ไป
ไม่ใช่ มันมีหลายม็อบครับ
แล้วม็อบอะไรอีก
ก็มีม็อบอยู่
ม็อบ
ของเสอะไรเนี่ย
อ๋อ
โครงการพิทักษ์ จุดๆๆครับ
ก็ไปก็ไปนะไปไม่ได้หวังผลหรอกไปแสดงให้มันให้ชาวบ้านเขารู้ ให้ฝ่ายตรงข้ามเขารู้ว่ากูยังอยู่นะโว้ย ประมาณนั้น ดู
หมายจับยกเลิกไปแล้วครับท่าน
นะ
หมายจับยกเลิกไปแล้วเลื่อนออกไปก่อน
เหรอ
ครับ
เออ ก็แสดงให้รู้ว่ากูยังอยู่นะโว้ยประมาณนั้นน่ะ บางทีบางครั้ง ถ้าเงียบๆซะเลยมันก็อาจจะมองว่าเออกูไม่มีตัวไม่มีตนนึกจะทำอะไรจะคิดอะไรจะพูดอะไรจะปล้นสะดมอะไรจะล้างผลาญ ทำร้ายทำลายทำอะไรตามใจชอบ โดยไม่ไม่เห็นหัวใคร แม้แต่หลวงปู่ยังโดนซะเลยวันที่เขาประชุมกันยังมีมา ตำรวจยังมา มาถามถามว่าจะไปม็อบเหรอ อะไรประมาณนั้น มันก็เลยตัดซะเลยบอกมึงจะข่มขู่เหรอ อย่างนี้ก็เรียกว่าคุกคามเนี่ยมาคุกคาม คนเขามาทำบุญจะมาบอกว่าจะไปม็อบเดี๋ยวกูก็ไปซะหรอก
จัดสักหน่อยฮะ
อย่างอย่าง
ยังฮะ
ฮะ
อย่าพึ่งฮะ
ก็ มันยังไม่มีเหตุอะไรมากมาย
เอาให้สุกงอมก่อนครับท่านครับ
อืม ยังไม่มีเหตุอะไรก็เพียงแค่ไปแสดงให้พลังให้รู้ว่ากูยังมีตัวมีตนอยู่นะในบ้านเมืองนี้ไม่ใช่มีพวกมึงพวกเดียวอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า แต่ไม่ว่าพวกไหนๆมันก็พวกไทยทั้งนั้นแหละต้องคิดให้ได้นะ คิดให้เป็นคิดให้ได้พวกไหนๆมันก็พวกไทยมีไทยดีไทยไม่ดีอะไรมันก็พวกไทยพูดได้คุยได้เจรจาได้ส่งสัญญาณได้ โอภาปราศัยได้ก็พูดคุยเจรจาส่งสัญญาณ แต่ ประวัติศาสตร์ไม่เคยที่จะเปลี่ยนแปลงนะคนไทยเรา เวลาสงบนี่มันมากัดกัน เวลารบนี่ก็ไปลุงไปดีกับเขา นี่คนไทยมีนิสัยอย่างนี้ มันไม่เคยเปลี่ยนแปลงเป็นมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่พอมีอะไรนิดหน่อยเกิดมีสงครามสงครามรอบๆบ้านเนี่ยคนไทยจะรวมตัวกันได้ มันเป็นความโชคดีของคนไทยที่พอโกรธง่ายมันก็หายเร็ว แต่หวังอย่างยิ่งว่า ทำอะไรก็แล้วแต่อย่าให้บ้านเมืองมันล่มสลาย อย่าให้บ้านเมืองมันเสียหายชิบหาย ไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็แล้วแต่ต้องเอาบ้านเมืองไว้เป็นหลักอย่าเอาตัวคนเป็นหลักอย่าเอาบุคคลเป็นหลักเพราะคนนี่มันมีวันตายอยู่ได้ไม่นานก็ตายแต่บ้านเมืองนี่มันอยู่นาน อยู่ได้เป็นร้อยร้อยพันพันปี ถ้าเรามาปล้นสะดมให้มันสูญสลายเสียหายไปหมดมันก็ถึงความชิบหายในที่สุดนะ นั่นอยากฝากทุกท่านทุกสีทุก พวกทุกเผ่าพันธุ์ว่า ทำยังไงก็ได้ให้มันสำเร็จประโยชน์ต่อบ้านเมือง ให้ประโยชน์ส่วนใหญ่มาตกอยู่ที่บ้านที่เมือง อย่าตกอยู่กับกลุ่มคนหรือบุคคล หรือแค่ประชาชนกลุ่มย่อยๆแล้วคนส่วนใหญ่อยู่ไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่ไม่สำเร็จประโยชน์บ้านเมืองไม่ได้ประโยชน์ บ้านเมืองก็จะเสียหาย มันมีมุมมองหลากหลายมุมมองถ้ามองในวิถีของโลกก็ต้องพูดแบบนี้ พูดให้สติเตือนไว้ว่าอย่าอย่าทำร้ายประโยชน์ส่วนรวม อย่าทำลายประโยชน์ส่วนใหญ่ถ้ามองในวิถีธรรมก็เออประโยชน์หรือไม่ใช่ประโยชน์สุดท้ายมันก็มีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มันไม่มีอะไรคงที่ถาวรตลอดกาลตลอดสมัยสหรัฐยุโรปที่ว่าแน่ๆว่าแข็งแรงทางเศรษฐกิจยังแย่ยังผอมบักโรหัวโต ยังอยู่ไม่ค่อยจะได้ ไอ้ที่น่าเป็นห่วงเวลานี้เนี่ยมันจะรวมตัวกันอีกสองปีข้างหน้าเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะใช้เงินของใคร แล้วก็สำคัญก็คือคนไทยถ้ารู้จักคิดเป็นนักวิชาการทั้งหลายเนี่ยช่วยไปบอกรัฐบาลทีว่า ไอ้สินค้าที่จีนเอาเข้ามาประเทศไทยพวกพืชผลการเกษตรเนี่ยรัฐบาลไทยคิดภาษีเป็นศูนย์ แต่สินค้าพืชเพพืชผลไทยส่งไปเมืองจีนเนี่ยเขาคิด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่าจะเจ๊งหรือจนเจ๊งเจ๊งหรือจนดีเนี่ยไทยเราจะอยู่ได้ยังไง เพราะว่าไอ้มอคคอรี่ไอ้กะหล่ำปีหัวไชเท้าไอ้อะไรทั้งหลายที่มาขายขายกันอยู่ตลาดไทยเนี่ยของจีนทั้งนั้น ของไทยเราไม่ค่อยได้ออกไปไหนเพราะว่ามันขายแล้วสู้ราคาจีนไม่ได้เหตุผลว่าต้นทุนมันแพง จีนมันมาขายถูกๆแล้วแถมไม่ต้องเสียภาษีไงคิดภาษีเป็นศูนย์แต่ไทยเราจะเอาของไปขายจีนเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไปขายพม่านี่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไปขายสิงคโปร์นี่รู้สึกจะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปขายมาเลสิบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไทยมาเนี่ยอะไรกูเอาหมดศูนย์มึงมา กูซื้อเป็นศูนย์หมดแล้วอีกหน่อยเกษตรกรไทยมันจะอยู่ยังไง พี่น้องเอ๋ยฝากเอาไว้คิดด้วยกันแล้วกัน อันนี้เป็นข้อมูลที่อยากให้พิธีกรทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ให้ประเทศชาติได้รับรู้ว่าไอ้ภาษีเป็นศูนย์ที่ไทยเรารับของเข้าบ้านเข้ามาโดยที่เขาไม่ต้องเสียภาษีแต่ไทยเราจะขนอะไรออกเข้าไปบ้านเขาเนี่ยต้องเสียภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บางรายการเนี่ยสินค้าเกษตรบางรายการมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ เวลาจีนเอาส่งมาให้เราเนี่ยทุกรายการเป็นศูนย์หมดเนี่ย ต้องคิดดูว่ามันจะเอาอยัางไง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีอะไรบ้างก็มีลำไยมีทุเรียน เป็นของชอบชอบของเขาอะแต่คือภาษีเราต้องเสียแพงมาก แต่ของไทยเราเนี่ยเอามาหมดทุกอย่างอะไอ้ที่รู้เรื่องนี้ก็ว่ามีโอกาสได้คุยกับ ไอ้พวก อะไรวันนี้เขาก็มาทอดกฐินเนี่ย ไอ้ ด่านศุลกากรเนี่ย เขาก็มาเป็นประธานกฐิน หัวหน้าศุลด่านศุลกากร ไม่ต้องเสียภาษี